บ่สระก็บ่ต้องสระไปเฮา หักโค้งสุดๆ แล้วบาดนี้ สูตรเทิงนะมันดีเลย เอาละ ทีนี้เราก็กลับ ปุ้ย มันได้สวยอยู่กลางป่าครับ บึ้มโลด เอาละ เฮากลับบ้านเลย เฮาทางตรงไปเลย เฮาไปปองใหญ่ๆ พี่เฮา พี่ไปปองพุ่นเลย เฮาตรงไปเลย นี่ตรงไปนำๆ นี่เป็นแผน หักมาสุดๆ เฮา โล่งดี โล่งดี ปลาน้อยกำลังขึ้นเลย ปลาน้อยกำลังขึ้นนี่ บ่ ปลาชะโดขึ้นแน่นอน นี่ ปลาน้อยกำลังขึ้นภูน้ำนี่ ยังอยู่ในเหนือน้ำนี่ ผู้ใดอยู่เทิงเรือคือสิรู้ดีนะครับเนาะ ในช่วงเวลาที่เช้าๆ แบบนี้
ปลาน้อยกำลังขึ้นเล่น
ปลาน้อยกำลังขึ้นเล่น จอกเริ่มสลายแล้วนี่ ว่านยังหนาเลย ใช้ท่านี้เขายองเอาหมวย
แปดตัวเลย
เอาละ เอาได้แต้มที่งดงามเลยมื้อนี้เฮา ถือว่าเป็นอันดับสุดยอดเลยเด้นี่ ตามจริงว่าสิตามเหยื่อยามมื้อเช้า 8 โมงเฮาสิมาเอาปลาแล้วเด้นี่ ปลาสิหากินช่วงนั้น แต่ว่าเมฆมันครึ้มแฮงครับผม
เออ แม่น
อันตรายแฮงสำหรับน้ำมัน แม่น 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 กู้ซะก่อนแล้วเนาะ
แม่นครับผม บรรยากาศบ่คือเนาะครับ บรรยากาศบ่อำนวยนะครับ
แม่น
บ่อำนวย
แม่นแหละ คันอากาศอำนวยบ่มีปัญหา 但知道我个希望，是你这里说，这这这样。 อุ้ย พ่อแม่เอ้ย หาลึงตะงือ
เรือเทียบท่าแล้ว
ครับผม
ถึงท่าแล้วครับผม
หักสุด
ส่งผู้โดยสารอย่างปลอดภัย
เรือลำแรกครับเทียบท่าแล้วครับผมส่งผู้โดยสารอย่างปลอดภัยเพิ่นว่า ลำที่สองเทียบท่าเข้าไป ลำที่สองเทียบท่าเข้าไปอย่างมีชีวิต
ใช่
ครับผมโอ้ไม่มีเศษผมชอบน้ำเดี๋ยวผมลงเลย วันนี้ผมรู้สึกชอบน้ำ เพราะว่าเบ็ดผมมันทำงานได้ดี
ใช่
วันนี้ผมรู้สึก work
ใช่
งั้นครับผม โอเคครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ไป
สุดยอดครับ
ยอดสุดยอด
ฮะ